มาช้าจังอะ
ให้รีบมาทำไมคะ
ฉันมีเรื่องให้เธอทำนะ
ให้ฉันทำเหรอ
อืม
<sighs> เครียดจะแย่แล้ว ยังเรียกมาใช้งานอีก
บ่นพึมพำอะไรแอบด่าฉันใช่ไหม นี่ด่าฉันเหรอ
เปล่าสักหน่อยค่ะ
เปล่าเหรอ แล้วไปงั้นมานี่ไปห้องเก็บสินค้ากันน่ะ
ห้องเก็บสินค้าเหรอ
เราต้องเก็บกวาดหน่อย
เก็บกวาดทำไมคะ
เร็วเถอะนะ
ยังไม่ถึงเวลาเข้ากะเลยนะ
เข้าไปสิ
ผู้จัดการ
ดูนี่ซะก่อนดูเลย
นี่มัน
<laughs> นี่แหละเรื่องที่ให้ทำ ติวหนังสือ
ผู้จัดการ
เธอบอกสักวันจะสอบนี่ไง เริ่มตอนนี้เลย จะเป็นผู้จัดการร้านได้ต้องมีวุฒิม.ปลายนะ อืมเป็นอะไร ซึ้งใจอย่างนั้นเหรอ ฮะ นี่เธอทำงานกับเจ้านายที่ใส่ใจกับหน้าที่การงานอนาคตของลูกจ้างตัวเองเชียวนะ นี่เซปยอนถ้าเธอไม่มีฉันจะเป็นยังไงสงสัยชาติก่อนเธอกู้ชาติเอาไว้ <laughs> เออ เซปยอนเป็นเป็นอะไรไปอ่ะ ทำไมเหรอนี่เซ เออนี่เธอ
ขอบคุณนะคะ
깨지 못하게 날 가둬 난 빠져 숱 한 널 향한 감정들이 널 흔들어
เออ อ๋อ
อ่า
아무 도 모르게 걸음을 멈춰 신비 로 운 내 숨 결에 꿈을 꾼 거야
คือ แซดบยอนที่จริงฉัน อยากเป็นฝ่าย
Something I tell you 그대로 있 어줘 숨을 죽였을 때
กอดเธอก่อนนะ นี่ยังไงซะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนฉัน
딴 곳을 본
แถไปเรื่อยเลยนะเราอะตั้งใจทำงานกับอ่านหนังสือด้วยเข้าใจไหม
Yes sir.
อืม เต็มที่ละ
เย้ เย้
끝없이 펼쳐진 투명한 꿈 속에
ไหนนั่งสิ มีเบาะรองนั่งด้วย
진 하게 번진 우리만의 그림처럼
เจ้านายกำลังดูอยู่ แหม น่ารักจังเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย
난 언제든
อืม
อ๋อ อืม เรา นี่ เราทำแบบนี้ได้ก็ แบบอืมโคตรเท่เลยอะเนาะ เป็นผู้นำได้เต็มปากแล้วอะ <laughs> ดีใจจนร้องไห้น้ำตาแตกแล้วล่ะมั้งโอ้
ตำราพิชิตสองเพียบ จอง จองแซดบยอน ผู้จัดการฉันสุดยอดเลย ฉันตัดใจไม่ลงหรอก
ไอฉีอี้ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。